ห้างทองเยาวราชกรุงเทพออกแถลงการชี้แจงเปิดสาเหตุทำไมทองลอก ห้างทองเยาวราชกรุงเทพออกแถลงการชี้แจงหลังสองสามีภรรยาแจ้งความสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทล้างน้ำยาล้างจานแล้วลอก จากกรณีที่วานนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด ที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนายรุ่งโรจน์ สงวนนามสกุล อายุ หกสิบหก ปี และนางสาวละออง สงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบสี่ ปีสองสามีภรรยาได้นำสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนหลังจากพบปัญหากับสร้อยคอทองคำที่ซื้อจากร้านทองในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งในย่านรัตนาธิเบศร์เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทั้งสองเปิดเผยว่าได้ซื้อสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทในราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจากร้านทองในห้างดังกล่าวพร้อมกับใบเสร็จที่ออกให้ตามปกติโดยได้ใส่สร้อยคอตั้งแต่วันซื้อจนถึงปัจจุบันแต่เมื่อสองวันที่ผ่านมาได้สังเกตเห็นว่าสร้อยคอทองคำเริ่มหมองจึงได้ถอดมาล้างด้วยน้ำยาล้างจานเพื่อทำความสะอาดซึ่งเมื่อทำการล้างพบว่าสร้อยคอเริ่มลอกเป็นสีไม่สวยบริเวณหลายจุดทำให้รู้สึกไม่พอใจ และไม่สบายใจจึงตัดสินใจนำสร้อยคอมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแจ้งความ อย่างไรก็ตามทางตำรวจไม่สามารถรับการแจ้งความในทันทีโดยแนะนำให้ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับร้านทองที่ซื้อมาก่อนนอเนื่องจากห้างดังกล่าวที่ร้านทองตั้งอยู่กำลังอยู่ระหว่างการปิดปรับปรุงทำให้ผู้เสียหายไม่สามารถติดต่อร้านทองได้ในขณะนี้จึงรู้สึกกังวลใจและเสียใจเป็นอย่างมากพร้อมทั้งเรียกร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ ล่าสุดห้างทองเยาวราชกรุงเทพได้ออกแถลงการภายหลังที่มีลูก้าที่เคยซื้อทองที่ร้านเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ไว้ว่าสร้อยคอทองคำที่ซื้อมาจากร้านทองเยาวราชกรุงเทพเกิดการลอกแต่พนักงานตำรวจไม่ได้รับแจ้งความนั้นห้างทองเยาวราชกรุงเทพได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วจึงขอชี้แจงให้ทราบดังนี้ ภายหลังจากที่ห้างทองเยาวราชกรุงเทพรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีการติดต่อลูกค้าในทันทีเพื่อขอทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นลูกค้าได้แจ้งว่าความจริงแล้วสร้อยคอทองคำที่นำไปแจ้งความนั้นเป็นสร้อยที่ถูกสับเปลี่ยนโดยลูกชายซึ่งเป็นบุคคลในครอบครัวเจ้าของสร้อยคอทองคำตัวจริงได้แจ้งข้อมูลดังกล่าวนี้ไปให้ทางสาขาร้านทองทราบเรียบร้อยแล้วไม่ติดใจเอาความเป็นอันตกลงเข้าใจกันด้วยดี ห้างทองเยาวราชกรุงเทพในฐานะที่เป็นร้านทองที่ดำเนินกิจการด้วยความมุ่งมั่นใส่ใส่ใจในมาตรฐานของสินค้าและบริการและเป็นธรรมแก่ลูกค้าอย่างดีที่สุดเสมอมา ขอขอบคุณลูกค้าที่ได้ให้ความร่วมมือให้ข้อมูลอันเป็นข้อเท็จจริงสร้างความกระจ่างต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนผ่านพ้นไปด้วยความเข้าใจอันดี ห้างทองเยาวราชกรุงเทพ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด